เรื่องย่อละคร เล่ห์มยุรา เพราะปมอดีตอันเลวร้ายหล่อหลอมให้หัวใจของอินทุอรหรืออลิสมีแต่ความแค้น และพร้อมทำทุกอย่างเพื่อทำลายชีวิตรวมถึงความรักของอุรัตวสีหรืออุ ลูกผู้พี่ที่เธอแสนเกลียดชัง และตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดเกมแก้แค้นแล้ว การเดินทางกลับมาเมืองไทยของอลิสแค่เพียงไม่กี่วัน ก็สร้างรอยร้าวให้กับชีวิตรักของอุและราเมศ ไม่เว้นแม้แต่ฉากการขอแต่งงานที่ราเมศตั้งใจ ก็พังไม่เป็นท่า ด้วยแผนการของอลิสที่ได้เพื่อนสนิทอย่างธินกร ทนายความหนุ่ม ที่แอบหลงรักอลิสอย่างหมดใจคอยช่วยเหลือ อลิสใช้ปัญหาเล็กๆที่อุไม่ต้องการให้ราเมศทิ้งอนาคตสถาปนิกหนุ่ม แล้วมาเป็นนักวาดรูปอิสระ มาขยี้ซ้ำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ จนราเมศที่ตามไม่ทันมารยาหญิง ตกเป็นหมากในเกมนี้ ผิดกับอุที่รู้ทันอลิสว่าคิดจะแย่งคนรักของตัวเอง แต่ด้วยความมั่นและอารมณ์ร้อนทำให้ทุกครั้งที่เกิดปัญหา อุจะกลายเป็นตัวปัญหาสำหรับราเมศ แม้แต่กรองแก้ว แม่ของอุก็ดูเหมือนจะเข้าข้างอลิสมากกว่า อุมีเพื่อนสนิทอย่างกมลชนก คอยช่วยหาข่าวและหาจุดอ่อนของฝั่งอลิส แต่อลิสก็ไม่น้อยหน้า เพราะเธอมีทั้งเพื่อนสนิทอย่างเบญจพัฒน์คอยช่วยวางแผน รัฐกร อาหนุ่มแสนดี หุ้นส่วนสำคัญที่ช่วยบริหารโรงแรมที่ร่วมกันสร้าง รวมถึงมนวิภา อาสะใภ้ผู้น่าสงสารแต่แสนดีกับอลิสเป็นที่สุด แล้วเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้น เมื่ออลิสหลอกล่อจนอุคิดไปไกลว่าโดนสวมเขา ด้วยความขาดสติของอุทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง และคนที่ได้รับบาดเจ็บหนักที่สุดคืออลิส เธอต้องสูญเสียสิ่งสำคัญไป ทางเดียวที่จะลบล้างความผิดครั้งนี้ได้คือ ราเมศต้องเลิกกับอุ เพื่อมารับผิดชอบการแต่งงานกับอลิสแทน การแต่งงานของราเมศกับอลิสไม่ได้สร้างความเจ็บปวดแค่อุ แต่ทั้งราเมศกับธินกร ก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน ที่ต้องเสียสละคนที่ตัวเองรักไป ทำให้บรรดาแม่ๆอย่างรุ้งมาศแม่ของราเมศและเสาวนี แม่ของธินกรสงสารลูกจับใจ รุ้งมาศเผลอหลุดปากบอกอุ เรื่องที่ราเมศไม่เคยนอนกับอลิสเลยหลังแต่งงานทำให้อุมั่นใจว่าราเมศยังรักเธออยู่ ขณะเดียวกัน เธอได้รู้ความจริงที่ว่าแม่ของอลิสใส่ร้ายแม่ของเธอว่าเป็นชู้กับพ่อของอลิสทำให้อุเจ็บใจและคิดว่าถึงเวลาที่เธอต้องเอาคืนให้สาสม หลังแต่งงานอลิสไม่มีความสุขเลย เพราะเธอได้แต่ตัว แต่ไม่เคยได้หัวใจของราเมศแม้แต่น้อย แถมปัญหายังถาโถมไม่หยุดตั้งแต่โรงแรมของอลิสประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง แต่ประจักษ์ผู้เป็นปู่กลับไม่ยื่นมือช่วยเหลือ อลิสกับรัฐกรจึงจำต้องขายหุ้นโรงแรมให้นักลงทุน และความโชคร้ายก็คือ ที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่เข้ามาดูแล และควบคุมโรงแรมแทนนักลงทุนก็คืออุนั่นเอง ปัญหาในชีวิตอลิสเริ่มบานปลายหนัก เมื่ออุมีหลักฐานว่าอลิสอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วุ่นวายในงานเลี้ยง ที่ราเมศจะขอเธอแต่งงาน อุแฉเรื่องทั้งหมดให้ราเมศรู้ และขู่จะเอาคลิปกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจ แต่ทินกรกลับยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว เพื่อผู้หญิงที่เขารักหมดหัวใจ อลิสซึ้งใจมาก แต่มันก็แค่นั้น เพราะคนที่เธอรักคือ ราเมศไม่ใช่ทินกร เมื่อความจริงปรากฏทำให้ราเมศรู้สึกเห็นใจอุ ราเมศเตือนสติอลิสเมื่อสิ่งที่เธอทำไปทั้งหมดจากความโกรธแค้น ไม่ได้เกิดผลดีต่อใครทั้งนั้น อลิสเริ่มคิดทบทวน ถึงแม้เธอจะได้ราเมศมาครอบครอง แต่เธอกลับไม่มีความสุข ยิ่งรู้ว่าตลอดเวลาที่ราเมศอยู่กับเธอ แต่ใจอยู่กับอุ เธอยิ่งกลับรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้ เธอจึงเริ่มหันกลับมามองทินกร ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอไม่ต้องวิ่งตามเขา แต่เขากลับทำเพื่อเธอทุกอย่าง และยิ่งอลิสรับรู้ความจริงว่า ความแค้นที่เกิดขึ้นในใจเธอ ที่ถูกแต่งเติมเรื่องราวจากแม่ของเธอนั้น ไม่ใช่เรื่องจริงเลย ยิ่งกลับทำให้อลิสรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมด ในที่สุด เมื่อทุกคนต่างรู้ความจริงทำให้อลิสและอุได้ปรับความเข้าใจกัน อลิสหย่ากับราเมศเพื่อให้เขาได้กลับไปอยู่กับคนที่เขารักจริงๆ ส่วนเธอมีทินกรคอยตามดูแลหัวใจอยู่ไม่ห่าง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุข ราเมศและอุกลับมาเข้าใจกันดีและรักกันเหมือนเดิม รวมทั้งคู่ของอลิสและทินกรด้วย ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สามารถติดตามชมเล่ห์มยุราทุกวันพุธพฤหัส เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 7 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ